อ่ะข้อ หนึ่งจุดสอง เริ่มต้นครูจะสร้างส่วนของเส้นตรง x y รอไว้ก่อนนะคะ อ่า คือชื่อเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นข้อสอบนะคะเราก็ต้องตั้งชื่อให้ตรงตามที่เขาต้องต้องการหรือต้องตามที่เขากำหนดให้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีผลก็ตามนะอ่ะโอเคตั้งไว้ก่อน พอสมควรในที่นี้เดี๋ยวมันต้องขึ้นอยู่กับตอนที่เราสร้างรูปด้วยนะคะแล้วก็ลากไว้ขนาดพอสมควรไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินนะคะอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็สร้างอีกส่วนของอีกอีกอีกหนึ่งเส้นนะคะทีนี้ครูตั้งชื่อว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี โอเคอ่า จากนั้นนะคะให้ วางจุด C นะคะสร้างจุด C บนส่วนของเส้นตรง เอ บี จุดนี้นะคะเราจะเรียกว่าจุดกึ่งอิสระหมายความว่ามันก็อิสระได้แต่มันสามารถแค่เคลื่อน เคลื่อนไปมาได้บนส่วนของเส้นตรงเส้นนี้เท่านั้นเนาะก็เลยเรียกว่าจุดกึ่งอิสระบางครั้งเราจะไปเจอคำนี้ในหนังสือของสสวทนะคะ อ่าโอเคแต่ถ้าเกิดเป็นจุดอิสระจริงๆก็คืออย่างเงี้ยเนี้ย อันนี้คือจุดอิสระก็คือแบบ เคลื่อนที่ได้บนระนาบนะคะเนี้ยอิสระเนาะโอเคอ่ะ ตั้งชื่อว่าจุด C นะคะจุดนี้ อ่าเรียบร้อยปึ๊บจากนั้นนะคะ สร้างเส้นตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เอ บี ที่จุด C เพราะฉะนั้นวิธีการสร้างเส้นตั้งฉากก็คือ ลำดับการคลิกไม่ได้สำคัญเลยก็คือให้เราคลิกสองอย่างก็คือหนึ่ง ส่วนของเส้นตรงที่ต้องการให้ให้สร้างเส้นตั้งฉากนะคะสองแล้วก็คือต้องที่จุดที่เส้นตั้งฉากผ่านอ่ะก็คือจุด C แล้วก็ส่วนของเส้นตรง เอ บี นั่นเองนะคะต้องคลิกสองอย่างนะแล้วก็ไปที่เมนูสร้างเลือกเส้นตั้งฉากปึ๊บนะคะตั้งฉากผ่านจุด C เรียบร้อยนะคะอ่ะจากนั้นเราจะใช้ C เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ก็เราจะสร้างวงกลมใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยให้เราไปเลือกความยาวรัศมีคือเท่ากับส่วนของเส้นตรง x y นะคะ สร้างวงกลมหรือว่าเขียนวงกลมนะคะ สร้าง วงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและจุดอื่น แต่มีเงื่อนไขว่าไอ้วงกลมที่เราเขียนมาเนี่ยนะคะหรือสร้างมาจะต้องตัดกับเส้นตั้งฉากที่ได้ในข้อสาม ก็คือต้องตัดกับเส้นตั้งฉากเส้นนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ความยาวของส่วนของส่วนของเส้นตรง x y จริงๆมีผลไหมก็ก็จริงๆถ้ามันตัดมันก็ตัดนะคะถ้ามันไม่แบบเล็กเกินเราก็ไม่จำเป็นต้องสร้างรูปเล็กขนาดนี้เนาะก็พอสมควรอ่าให้เห็นชัดๆเท่านั้นเองอ่าเห็นชัดๆไปเลยนะคะ อ่าคราวนี้สมมุติตัดแล้ว นะคะ จุดตัดเรียกว่าจุดให้ตั้งชื่อว่าจุด D และจุด E นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราหาจุดตัดจริงๆก็สามารถคลิกไปที่จุดตัดได้เลยนะคะใช้เมาส์เลื่อนลงไปได้เลยนะคะอ่ะหรือถ้าเกิดอยากจะทำแบบเขาเรียกว่าขั้นตอนซับซ้อนกว่านี้ก็คือเลือกที่เส้นรอบวงเลือกที่ เส้นตั้งฉากแล้วก็ไปสร้าง จุดตัดนะคะโอเคอันนี้ถ้าเกิดมือเรายังแบบไม่สั่นมากนะ ถ้ามือสั่นก็อาจจะหาจุดตัดไม่เจอก็ใช้คำสั่งนี้นะคะ โอเคทีนี้ให้ตั้งชื่อจุดนี้ว่าจุดอะไรนะ D และ E ใช่ไหมคะ D แล้วก็ E ปึ๊บเข้าไป อ่า แล้วจากนั้นนะคะให้เราสร้าง สี่เหลี่ยม A D B E ก็ นี่นะคะ ปึ๊บก็ลากเชื่อม อ่าโอเคนะคะคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะให้เห็นภาพสี่เหลี่ยมชัดขึ้นนะคะครูก็จะ สร้างบริเวณภายในนะคะทีนี้หลักการสร้างบริเวณภายในก็คือให้เราคลิกเลือกจุดมุมทั้งสี่จุด ในที่นี้ก็ให้เราคลิกตามลำดับอาจจะเป็นตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาก็ได้นะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าตึ๊ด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 อย่างเงี้ยมันก็จะได้บริเวณที่ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดนะคะอ่ะเมื่อกี้ครูคลิกจุด A จุด D จุด B และจุด E สร้างนะคะบริเวณภายในรูปสี่เหลี่ยมอ่ะ สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะแต่สีที่เขาเซตมาคือสีเหลืองเราอยากจะเปลี่ยนสีอื่นก็ได้นะคะ คือเซตมาให้จากโปรแกรมอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะมันก็จะเห็นภาพชัดขึ้นทีนี้เราให้เราสำรวจนะคะ ว่าสี่เหลี่ยมรูปนี้ค่ะ จะเป็นสี่เหลี่ยมชนิดใดได้บ้าง สมมติครูเลื่อนมาตรงนี้นะเพราะเดี๋ยวครูจะพิมพ์ข้อความทางนี้นะคะโอเคโดยเลื่อนจุด C หรือจุด Y นะคะอ่าอย่างเช่นเอาเอาที่เพื่อนตอบมาก่อนว่า A D B E อาจจะสามารถเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้นะคะ อ่า คราวนี้เนี่ย แต่แต่บางแต่จัตุรัสเนี่ยมันต้องเกิดจากการมันไม่ใช่ความบังเอิญนึกออกไหมมันจะต้องลากให้มันพอดีกันถูกไหมเส้นเส้นเขาเรียกว่าเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันถูกไหมอ่าแต่รูปแรกครูว่าที่เราเจอกันทุกคนน่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวหรือเปล่า เพราะว่า จุดเรามันไม่เป๊ะขนาดว่าแบบว่าโอ้มันจะพอดีเนาะเออ เอ บี ไม่ไม่อาจจะไม่ได้ยาวเท่ากับ ดี อี เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อย่างเงี้ยมันจะโอกาสจะเจอมากกว่าถูกไหม ก็คือกรณีนี้นะคะ เอ ดี บี อี ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวใช่ไหมคะอ่าเคสนี้เราเจอเราเจอ เขียนปุ๊บอาจจะเจอปั๊บเลยนะคะทีนี้เนี่ย ถ้าเราสังเกตนะคะ เดี๋ยวครูขอครูขอลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมนะคะ เส้นอะไรนะเขาเรียกเส้นทแยงมุมก่อนนะคะ แล้วก็ครูจะซ่อนเส้นตั้งฉากเราจะได้เห็นชัดมากขึ้น อ่าโอเคนะคะเราก็จะนึกภาพถ้าเรานึกน้องประถมจริงๆเขาเรียนอยู่แล้วแหละสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมเนาะหรือเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะมีสี่เหลี่ยมกี่ชนิดหน้าที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก ใช่ไหมอ่าสี่เหลี่ยมรูปว่าวก็เป็นแบบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกให้เขียนไว้พร้อมเหตุผลเล็กๆใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนได้เลยว่า A D B E ใช่ไหม เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว รูปว่าง <laughs> รูปว่าวนะคะ โอเคอ่าทีนี้ และรูปสี่เหลี่ยมนั้นๆเกิดขึ้นเมื่อลากจุด C หรือ Y อย่างไรตรงนี้ก็เขาบอกว่าให้พิมพ์คำตอบสั้นๆได้เลยนะคะ เมื่อลากจุด C ยังไงคะ ก็คือก็คือจุด C ก็คือเนี่ย จริงๆอยู่บน อยู่บนส่วนของเส้นตรง เอ บี นั่นเองถูกไหมนะคะ อยู่บนส่วนของเส้นตรง เอ บี ถ้าเราดูก็ เคสนี้ก็ยังคงเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนาะอ่านะคะเพราะฉะนั้นก็หรืออาจจะตอบแค่จุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะคะ ตรงนี้ เขียนไว้ให้หนึ่ง เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเมื่อ C จริงเงื่อนไขของของ C เขาก็บอกอยู่แล้วนะคะ เนี่ยก็คือเมื่อ C อยู่บนส่วนของเส้นตรง เอ บี นี่แหละ อ๋อเขียนนี้ก็ได้เนาะ ทีนี้เราจะเห็นสัญลักษณ์ว่าเราจะเขียนคำว่าส่วนส่วนของเส้นตรงนะคะจะพิมพ์จะพิมพ์เป็นข้อความก็ได้หรือใช้สัญลักษณ์ก็ได้นะคะตรงนี้มันจะมีอยู่เนาะ ก็ส่วนของเส้นตรง เอ บี เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อาจจะเลือกตรงนี้แล้วก็มาเลือกที่ แต่มันอาจจะแบบ สัดส่วนมันอาจจะไม่ค่อยสวยมากเนาะมันไปทับกับรอสระอูเข้าด้านบนหน่อยหนึ่ง นะคะ ก็พิมพ์สั้นๆก็ประมาณนี้นะอ่ะทีนี้กรณีที่สอง ว่าจะคัดลอกตรงนี้มาทำไมมันคัดลอกไม่ได้ อ่าได้ละโอเคอ่า ก็เป็นรูปอะไรอีกคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมอ่ะทีนี้ก่อนเราจะให้จะพิมพ์ลงไปเนี่ยนะคะเราก็มาดูสำรวจก่อนว่า เขาจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเมื่อไหร่ทีนี้คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือเราเห็นแล้วแหละว่า ยังไงเส้นทแยงมุมสองเส้นเนี่ยตัดกันนะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือต้องมีเส้นทแยงมุมสองเส้นเนี่ยเป็นไงกันด้วยคะยาว เท่ากันใช่ไหมยาวเท่ากันอ่ะทีนี้จะยาวเท่ากันเมื่อไหร่ ตรงนี้ก็คือให้สำรวจอะนะแล้วก็ ประมาณนี้ใช่ไหมถ้าจะเป๊ะก็อ่าเนี่ย เส้นมันต้องทับอะนะประมาณนี้เออ อ่าก็คือ พูดง่ายคือจุดทั้งสี่จุด A D B และ E ใช่ไหมคะจะต้องจุดเป็นจุดที่อยู่บนวงกลมที่มี C เป็นจุดศูนย์กลางเนาะอ่า โอเคถ้าอย่างเงี้ยรูปสี่เหลี่ยม A D B E ของเราก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อ่ากรณีนี้เกิดขึ้นได้ก็คือ A D B E จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัส อ่ะทีนี้เหตุผล C จะต้องเป็นอะไรด้วยคะ จุดกึ่งกลางเนาะใช่ไหม C ต้องเป็น จุดกึ่งกลาง ของส่วนของเส้นตรง เอ บี ใช่ไหมคะ เป็นจุดกึ่งกลาง ของส่วนของเส้นตรง เอ บี เพียงพอไหมคะ ต้องมีเงื่อนไขอะไรอีกไหม เมื่อกี้ถ้าเราพูดถึงสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยนะคะ ถ้าทั้งสี่จุดไม่ได้อยู่บนวงกลมนี้ เขาก็ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกไหมถึงแม้ว่า C จะเป็นจุดกึ่งกลางก็ตามถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องบอกเงื่อนไขเพิ่มเติมด้วยว่าอะไรคะ ส่วนเอ่อส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย จะต้องยาวเท่ากับเท่าไหร่ด้วย หรือจะบอกว่า A D B E อยู่บน อยู่บนวงกลมที่มี C เป็นจุดศูนย์กลางก็ได้ใช่ไหมคะ ก็อาจจะเขียนได้เขาเรียกว่า ความหมายเหมือนกันแต่ว่าคำพูดอาจจะใช้ไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ เนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยถ้าเราวัด คือ x y จะต้องยาวเท่ากับรัศมีก็ได้ใช่ไหม x y จะต้องยาวเมื่อพอ c เป็นจุดกึ่งกลางปุ๊บ x y ก็จะต้องยาวเท่ากับรัศมีของวงกลมนี้หรือยาวเท่ากับ เอ ซี นั่นเองถูกไหม ยาวเท่ากับ เอ ซี หรือยาวเท่ากับ ซี บี หรือยาวเท่ากับ ซี ดี หรือยาวเท่ากับ ซี อี ก็ได้ถูกไหมคะอ่า โอเค อาจจะเขียนว่าไงดี และ อ๋อเดี๋ยว นี่ก็อยู่ ครูเขียนเท่ากันแล้วกันเนาะไม่ต้องพิมพ์ยาว x y ยาวเท่ากับ เอ ซี อืม เห็นไหมคะ อันนี้เราไม่ได้เราไม่ต้องแสดงหลักฐานว่าเขายาวเท่ากันเนาะแต่ว่าให้เขียนเหตุผลคำว่าแสดงหลักฐานก็คือจะต้องวัดให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เนื่องจากตรงนี้มันเป็นการสำรวจถูกไหมจริงๆวงกลมเนี้ยมันอาจจะอีกนิดนึงที่จุด B จะไปอยู่บนบนอะไรคะ บนวงกลมนี้ค่ะแต่ว่าถ้าเราใช้การสำรวจเราก็พอจะบวกกับความรู้ที่เรามีอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็เลยแบบว่าเออบอกได้เนาะ อ่ะ ทีนี้อะไรอีกมีอีกไหมคะ อ่าอย่างเช่นถ้าเกิดครูขยายไป เอา เอ บี สั้นๆหน่อยอ่ะ อ่า เห็นรูปสี่เหลี่ยมบนจอไหมคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมอะไรคะยังมีสี่เหลี่ยมอะไรอีกบ้างไหมที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก สี่เหลี่ยม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สี่เหลี่ยมอะไรคะนึกไม่ออกเลยเหรอ เทอมนี้เรียนคู่เลขาได้ใช่ไหมคะวิชานี้ โอ้จริงๆนี่ มันเสริมกันมากเลยนะ เอาไปเลขามาตอบในวิชาครูนะคะไม่ใช่วิชาครูไปตอบในเลขา <laughs> อ่ะสี่เหลี่ยมอะไรอีกคะ ที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากอะลูก สี่เหลี่ยมอะไรอะขนมเปียกปูนไหม
มีคนตอบ
ฮะ ใช่ไหมใช่ไหมลูก เปียกปูนไหม คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนว่ายังไงบ้างคะ ก็คือมีเส้นทแยงมุมสองเส้นตัดกันเป็นมุมฉากใช่ไหมคะแต่ว่าเส้นทแยงมุมเนี่ยก็จะมี มีความยาวไม่เท่ากันก็จะมีเส้นยาวกับเส้นสั้นถูกไหมคะแต่ว่าด้านทั้งสี่ด้านของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยยังเป็นไงกันคะ ยาวเท่ากันใช่ไหมอ่า เนี่ย สี่ด้านเนี่ยยังคงยาวเท่ากัน หรือเปล่า ครูต้องหาจุดกึ่งกลางก่อนนะถ้าเกิดครูจะแบบสร้าง อ่า แล้วก็ให้ C วิ่งมาอยู่ตรงเนี้ยตึ๊ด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  ใช่ไหมกลางไหมเดี๋ยวนะ ครูขอสร้างปุ่มให้นิดนึงให้เห็น สร้าง ไอ้โทษทีแก้ไข อ่า ทีนี้การเคลื่อนที่ อืมเนี่ยกลางแน่ โทษที เนี่ยค่ะอันนี้วัดให้ดูก็ได้นะคะกรณีที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือว่า C จะต้องเป็นจุดกึ่งกลางด้านนะคะเอ้ยโทษทีจุดกึ่งกลางของ ของส่วนของเส้นตรง เอ บี ใช่ไหมคะ อ่าเนี่ยค่ะ พอดีว่าครูไม่มั่นใจมือตัวเองไงว่ามันกลางหรือไม่กลางถ้าถ้าใช้แค่ความรู้ที่มีว่าเออมันสามารถเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนได้แต่นี้ถ้าเราต้องการวัดด้วยด้วยอะไรเขาเรียก ถูกต้องจริงๆนะคะแล้วก็ใช้ความยาวด้านเข้ามาประกอบอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ครูก็จะสร้างปุ่ม สร้างจุดหนึ่งจุดก็คือจุดกึ่งกลางขึ้นมาแล้วก็ใช้การเคลื่อนที่ให้ C วิ่งไปหาจุดกึ่งกลางนั้นนะคะ ปึ๊บอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น ก็ตรงตามคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ เอ ดี บี อี เป็นรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนก็ได้นะคะ ขนมเปียกปูน เมื่อ C เป็นจุดกึ่งกลางใช่ไหมคะ ครูเดี๋ยวครูว่าจะขอก๊อปข้อความนี้มา เมื่อ C เป็นจุดกึ่งกลาง ของส่วนของเส้นตรง เอ บี แล้วก็มีเงื่อนไขอะไรอีก แต่นี้ไม่จำเป็นว่า เอ ซี จะต้องยาวเท่ากับ เอ็กซ์ วาย ถูกไหมก็คือจุด A กับจุด B ไม่จำเป็นต้องอยู่อะไรคะอยู่บนวงกลม วงกลมอันนี้ถูกไหมคะอ่าโอเค อ่า เรียบร้อยนะคะก็สำรวจแล้วก็เป็นได้สามแบบนะคะก็เป็นอาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวอันนี้อิสระที่สุดใช่ไหมคะก็ ก็จริงๆก็สร้างปุ๊บก็จะเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวเลยนะคะแล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะอันนี้ เงื่อนไขเยอะที่สุดก็คือ C ต้องเป็นจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง เอ บี และ เอ็กซ์ วาย ต้องยาวเท่ากับ เอ ซี ด้วยนะคะแล้วก็ข้อสามนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเมื่อ C เป็นจุดกึ่งกลาง ของส่วนของเส้นตรง เอ บี นั่นเองนะคะก็คำตอบก็คือสามข้อแต่ว่าข้อนี้จริงๆโจทย์ไม่ได้ระบุว่าให้เราแสดงหลักฐานนะคะไม่ให้เราแสดงหลักฐานแต่เนี่ยครูวัดให้เราดูเฉยๆเนาะว่ามันเป็นจริงตามนั้นแต่ถ้าเกิดโจทย์บอกว่าจงอันนี้เขาบอกว่าให้พิมพ์ข้อความสั้นๆถูกไหมแต่ถ้าเกิดโจทย์ว่าเออจงแสดงหลักฐานด้วยว่า เออเป็นรูปสี่เหลี่ยมดังกล่าวได้อย่างไรเราก็คงต้องวัดจริงอย่างเช่นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวก็คือ เส้นทแยงมุมสองเส้นตัดกันเป็นมุมฉากนะคะแล้วก็มีด้านที่อยู่ติดกันยาว มีด้านสองคู่ที่ยาวเท่ากันอย่างนี้เป็นต้นถูกไหมอ่ะแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะก็ต้องเช็คความยาวทั้งสี่ด้านมุมทุกมุมเป็นมุมฉากอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ข้อสาม รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือ มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะแล้วก็ด้านที่อยู่ตรงข้ามยาวเท่ากันใช่ไหมอ่านะคะ โอเค ก็เสร็จสิ้นสองข้อนะคะก็ไปเป็นตัวแทนในระดับประถมไปแข่งระดับประเทศได้เลยนะคะเก่งมากๆ